<laughs> เดี๋ยวเรายืนเป็นเพื่อนเดี๋ยวเรายืนเป็นเพื่อน ไม่เคยเลยน้องเนสบอกว่าไม่เคยเลยครั้งแรก
ไม่อำนวยด้วยนะ
อ๋อ
ใช่ก็คือ
มีวิธีการ warm
อันดับแรกนะคะเราต้อง warm เดี๋ยวถอด
จริงจังมากนี่ขนาดครั้งแรกนะคะ
เราต้อง warm ต้นคอกันก่อนนะคะ
warm ค่ะทำตามเลย ต้องมีการ warm up ก่อนด้านล่างด้านล่าง
เอาทำตามหน่อยทำตามหน่อยเลย
ทำตามหน่อยนะคะ
เออ
น้องเนทนะคะสอน
เอาหมุนหมุนหมุน
หมุนด้วยนะคะ
อ่า <laughs>
ก็ดูเซ็กซี่นิดนึงนะคะต่อไปจะเป็นการเขาเรียกอะไร
อ่าอ่าอ่า
warm แขน
warm แขน
อ่าวาง
warm แขน
คือก่อนที่เราจะยก weight เนี่ยคืออาจจะมีกล้ามเนื้อที่มันอาจจะแบบยังไม่อ่อนตัวตั้งแต่วันก่อนที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องทำให้กล้ามเนื้อมันอ่อนตัวแล้วก็เพื่อที่จะยก weight ต่อได้อีกนะคะ
นี่จำไว้นะจำไว้นะง่ายๆเลย
อืม
มันจะเป็น basic แต่จริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่คือสุขภาพเอ้ยไม่ใช่สุขภาพเสื้อผ้าเราไม่อำนวยนะคะ
โอเค warm อ่ะประมาณนี้นะคะพูดง่ายๆว่าเป็นกิจกรรมที่ทำอยู่เป็นประจำนะคะโอเคนะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องเนสหน่อยสิคะถ้าเสื้อผ้าอำนวยจะชวนทุกคนลุกขึ้นมาที25พร้อมกันเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะถ้าเอา weight มาเราก็จะยก weight ให้ดูได้เลย
อ๋อ
วันนี้ไม่ได้เอามา
โอเคก็พูดถึงว่าเราก็มาคุยกันเกี่ยวกับเรียกว่าเป็น
ค่ะ
กีฬายามว่างนะคะแล้วก็เป็นกีฬาที่ชื่นชอบด้วยแล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะมีอีก
ค่ะ
activity หนึ่งที่
โอเค
จริงๆแล้วเนี่ยน้องไบรท์น้องเนสก็บอกหลาย